หนักกว่าเดิมเลย
ขยับขยับมาตรงกลางหน่อยขยับมาตรงกลางหน่อยเขาบอกเออ
ป้าทำใจดีๆนะ
อ่า
ครับต่อหน้าปู่ครับ
ปู่เลย
ถามลุงกี่ปีแล้ว
แสดง
เป็นสักขีพยานยังไม่ถึงปี
สองหมื่นอันนั้นอันนั้นออกมาใส่หน่อย
เอฟ ซี ให้สองหมื่นโอ้โห
ความจริงเรื่องเปิดเผย
นี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องต้องบอกว่าพร้อมเลยพร้อมเลย
ลุงลุงยี่ยี่สิบปีลุงไม่เคยหอมป้าเลย
เอาแล้ว
ได้ปีเลย
สมาธิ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 
อย่าตื่นเต้นมากอย่าตื่นเต้นมาก
ลุงทำไมให้ป้าพูดอย่างนั้นฝนตกผมหลบก่อน
มีมีสมาธิมีสมาธิ
กองเชียร์เราเยอะมากเลยนะพยานเรา
เยอะ
กล้องทุกตัวเป็นสักขีพยาน
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
บอกก่อนนะครับนี่คือการแสดงนะครับ
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
จากใจ
เพิ่มไหมเพิ่มไหม
เอาจริง
หอมไหม
หอมแบบไหนต้องหอมแบบไหน
หอมแบบไหนวะ
เขาบอกว่าต้องหอมให้ดูดดื่ม
นิ่งไว้นานแค่ไหน
ไม่แค่แค่แตะแตะแค่แตะแตะ
ซ้อมก่อนค่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนแล้วค่อยเอาจริง
เสียงกล้อง
ซ้อมก่อนค่ะ
หอมไหมก่อนไหมลุงพูด
ขอซ้อมหนึ่ง
ซ้อมก่อน
ซ้อมก่อน
ไม่ไม่ซ้อมเอาจริงเอาจริง
เอายังไงมันมันอยู่ในสายเลือดแล้ว
เอาเลยไหมครับ
โอเค
ได้ค่ะคุณแม่คนไหนเนาะ
หอม
เออเออเอาอีกข้างหนึ่งเอาอีกต้องคอคอด้วยไหม
ป้าต้องเอาคืน
ป้าก็เอาคืน
ป้าต้องเอาคืน
ป้า
จะกลายเป็นสองหมื่น
ป้าหอมคืน
ไม่ชอบเอาคืนเท่าไหร่
เอา
เดี๋ยวนี้ไม่เกิด
ก็ถือว่าเอ้ยเย้เยี่ยมเอายอดยอดเอากอดด้วยเขาบอกกอดด้วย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 
นี่คือการแสดง
กอดด้วยกอดด้วย
ลุงลุงกอดด้วยค่ะลุงกอดด้วย
ถ้ากอดคอต้องเตะตูดนะเออ
เราเยอะมากเลยตอนนี้
เป็นตัวอย่างนะที่กู
เยอะมาก
โอเค
นี่ก็คือการที่เราได้แสดงออกนะครับถึงกับคนที่เราศึกษาอยู่ด้วยกัน
เอายอดเพิ่มไหมครับ
ถ้าเป็น
เพิ่มไหม
ชาวต่างชาติ
ยอดเป็นสองหมื่นไหมหรือว่า
เขายิ่งอายุเยอะนะครับที่มีความรักกันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับแต่ต่างจากคนไทยเรา
ยอดเพิ่มไหม
คนไทยเราเป็นยังไงพี่
ลุงหอม
แก่
ถ้าถูก
เจอใช่ไหม
ถ้าถูกใจลุงเดี๋ยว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 ถ้าถูกใจเอาอีกสองหมื่น
ลุงเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ฮะ
พอแล้วลำต่อเลย
ลุง
ผมบอกว่าลำก่อนลำก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้สองหมื่น
อ๋อพักเบรกพักเบรกรับก่อนรับก่อนนางรำเขาแต่งตัวแล้วนู่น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 
อ่ะเราก่อนเราก่อนเราก่อน เออ
มาเลยค่ะเราจะปิดท้ายด้วยการ
มาแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อ
คุณอย่ารีบครับ รำชุดที่สวยมากนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้รำก่อนเร็วแม่
ว่า
คุณพี่วันธนาครับรำชุดที่สวยมากนะครับ
ลำชุดนี้สวยมากค่ะ
อันนี้นะครับเป็น
เดี๋ยว เดี๋ยวลำอีกรอบเดี๋ยวลำอีกรอบ
การรำบวงสรวงพญานาค
ไม่ไม่มีโทรศัพท์
ป้า
ไม่เจ้าจะได้ไม่เมื่อย
บอกว่า ลำเออเดี๋ยวเดี๋ยวหอมอีกรอบหนึ่งเพิ่มเป็นสองหมื่น
มีเขิน
โอ
เออ้ นะครับเดี๋ยวได้เห็นแล้วเขาจะทำ
เอาเราไม่ต้องห่วงเลย
นะ เอฟ ซี
ไม่ต้องห่วงเลยแม่
หอมก่อน
ไม่ไม่ต้องห่วงว่าแม่คนนี้คำไหนคำนั้น
กิจข่าวนะคะเก้านะคะ
ความใดความนั้นโอ้สุด
ขอบคุณนะคะ
เอาแล้ว
ยอด
สะกิด
นะครับ
เลยคุณแม่
ข่าวเก้านะคะ
บัดนี้หนุมาน
แม่ท่านนี้คนคำไหน
ทั่วโลกขนลุกกัน
พา
คำนั้นเออ
หมดแล้วเออ
อิสระการันตี
หนาวกันเลย
ข้างหลังนี่ร้อยหนึ่งจะหอม มีมีร้อยนี่จ่ายจ่ายร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีการแสดงนะคะมีการแสดงนะคะทุกคน รอชมการแสดงนะคะ
มาร้อยหนึ่ง
พรมอีกหน่อยพรมอีกหน่อย
การแสดงนี้สวยนะสวย
เอาพรมปูเลย
ขอพบอีกอีกม้วนหนึ่งสีฟ้า
เพราะว่า
นะเป็น
ไปซ้อมเพื่อตีลังกาด้วยเออ
เพราะว่าหนุมานเราตีลังกานะครับ
ชิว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 
ร่มเราไปทิ้งตรงโน้นไว้หมดใช่ไหม
มาหนังจีนนะครับ
อ่ะขอพรมพรมสีแดงก็ได้
ป้าแตนลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจัด
พรมมีอีกไหม ผู้ชาย
นะ moment นี้ให้กับ เราได้เห็นนะ
ต้องเอ่ยชื่อครับ
เราอยู่มานานแล้วยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ครับ
เอ่อ
จะเป็นชุดลำที่เปิด
ช่างตั้มมามาเจ้าหน่อยเอาเอาพรมให้ค่อยหน่อยผู้ชายเอาสีแดงสีแดงได้มาปูเนี้ยเพราะเมื่อวานเพิ่งตีลังกา เอาสีแดงได้เพราะว่าเราเราไม่ได้เอามาหมด เพราะเดี๋ยวเพิ่นตีลังกาเดี๋ยวเพิ่นแต่ถ้ามีพรมอยู่ไม่เป็นไร
เพราะการแสดงชุดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับการแสดงชุดลำเกวียน
อืม
นานไม่เห็นนานเป็น
ลำเกวียนลำ
ลำเกียนท่ามกลางสายฝนเลยนะ
ลำเกวียน ครับ
แล้วก็
ก็ถือว่าโชคดีนะฝนไม่แรงเหมือนตอนเช้าไปปล่อย
ครับ
จะลงจะลงคลิป
พอดีนะ หนุมานเรียนพรมแล้ว
วันนี้มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะคอลลาเจนนะคะราคาอยู่ที่
กำลังดีค่ะกำลังดีดีกว่าแดดร้อน
ไม่นั่งนั่งแล้วนะคะทุกคน
โอ้ นะครับมีนักเทวดามีพญานาคมีหนุมานนะครับหนุมานตนนี้หนุมานจะเรียกเป็นตนนะครับ
แต่ตอนนี้สู้ได้เลย
หนุมานเป็นหนุมานที่เจ้าชู้มากนะครับดูท่าทางการเดิน
เอ็น แอนแอนมินผลไม้ป้าอยู่ไหนอ่ะผลไม้
นะครับดูรอยยิ้ม
ผลไม้ป้าเตรียมไว้เลยนะ พ่อที่จะเปิดตัวสินค้า อ่าอ่าใช่ใช่เปิดตัวสินค้าสุดท้ายเพื่อนเอ็นมินเตรียมผลไม้เก้าอย่างเลยนะถาดหนึ่งแล้วก็ อยู่ไหนอ๋ออ๋อเป็นตังข้างหน้าเหรอ ดาวเรืองดาวเรืองที่
ขอให้สินค้าตัวใหม่ของ
ถามดาวเรืองที่เราแกะอ่ะ
นะคะ
ครับ
เราไว้โปรยน่ะ อยู่ไหนสี่หนึ่งก็ได้ก็ได้อยู่บ้างตักหนีหัวก็แอนมิน
ดึงดึงไปสุดเลยครับหนุมานใช้พื้นที่
ชัดไหมคะ เอฟ ซี สัญญาณชัดไหมชัดไหมคะถ้าชัดก็บอกด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยวต่ออีกก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาต่อ ไปดึงไปสุดเลยหมอนนท์
แก้วจะขันมา
พอไหม
ไอ้ที่แกะแล้ว
พอโอเคครับ
ครับหนุมานบอกว่าพอแล้วครับ
เมื่อกี้
ตีลังกา
ตีลังกาแค่
ไหนไหน
แค่นี้
นี้นะครับแค่สามตลบ
ขันทองขันทองแกมา
เอาเร็วๆเอามาเร็ว
เอามาเยอะๆเลย
ยอดมาก
เตรียมธูปร้อยแปดดอกด้วยนะ หลังจากนี่แหละสุดท้าย
เอาไม้ผืน เอาไม้ผืนหนึ่งให้มันได้สามผืน ให้มันครบหน่อย
ธูปอยู่เต็มที่
อันนี้จะผืน
อันนี้เดี๋ยว
เบอร์เบอร์ชัดๆ
ร้อยแปดอันเดียวก็พอให้ลุงถือเอา
นายสวัสดีจ้าชุดนางรำสวยมาก ชัดหรือยังคะชัดหรือยัง
ไม่จริงๆเราก็ก็น่าจะเขียนโน้ตหนึ่งสองสามสี่เพราะเราแจ้งเขาแล้วให้เขียนหนึ่งสองสาม ดีเจก็เลยงง แล้วแต่
เดี๋ยวเรา
แล้วแต่เรา
อ่า อยู่ในความสงบครับ
เราเปลี่ยนมือ
โอ้ เด้คนฟังเอ้ย บัดนี้ข้าจักยอมือน้อมต่างธูปเทียนถวาย องค์เอกจอมนาคไทยนางไก่ได้แต่ซอง
จังมาพองมวนขาสาวภาษาหน่อยใหญ่ ได้พากันร่วมใจ ดังน้ำไหลใส่เสือ สัทธานุ่มบลังไหล แก้วเอ๋ย แก้วหน่วยใหญ่ มาทานคอนใจ ให้ข้าเธอ
น้อมวันทานาคาปาริจิต มาสถิตมงคลเจริญศรี สุขสวัสดิ์ด้วยมหาบารมี ร้อยวจีถ้อยคำอันโสภา ขออัญเชิญเทพเทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ น้อมดวงจิตกายใจอันมั่นหมาย ป้องกันเหตุเพศภัยอันตราย น้อมถวายร่ายรำงามวิไล อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะโมนาโค อิริยเมตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ ฤกษ์ดิถีข้าขอบูชาด้วยมหาบุญญาเดชะบารมี สถิตในแดนพื้นแผ่นธานี บาดาลสุขีเก ษมสีร่มเย็นเหล่าบริวารหายห่างลำเค็ญดูแลดังเห็นแสงทองแดนธรรมองค์ปู่ปาริจิตผู้ดูแลหนุนนำคุ้มครองแดนธรรมนำทางแสงงามด้วยบารมีปู่ปาริจิตงามดังเนรมิตใครเห็นชื่นใจ มีกายส่องแสงสีทองอำไพ งดงามสดใสพร้อมด้วยบุญญา เกตกายวาวประกายสีเจิดจ้านับเป็นบุญตาผู้มาแลเห็นแผ่รัศมีคุ้มทั่วบริเวณทุกภัยลำเค็ญไม่มาราวี หากใครมาขอพรสมดังธูปเทียนพานตั้งมาลาดอกไม้ยกขึ้นกล่าวขออธิษฐานด้วยใจสำเร็จดังหมายตั้งใจล้นเหลือเราลูกศิษย์ทั้งหลายเชื่อถือต่างก็พานมมือกล่าวสาธุการขอวิงวอนเคียงคู่ลูกหลานตั้งจิตกราบกา บันดาลสุขเกษม ร่ม เย็น วีรการไว้วันยังเกสี สมมาสดุดีสิทธิโชคชัยชยามงคล สุวิมล เกิดผลสว่างราศี ดีพรชัยศรีบารมี สง่าแผ่ไกล มองข้าใด น้อมใจยกยอเทิดทูน นาคาในตระกูลปกสีปกกำคำสู้อยู่สราน ภูมิสถานที่ตั้งบ้านจำปาดง เมืองสกลนครเชิญมาขอพรดังใจหมายมัน น้อมบูชาทาน ปู่ปาริจิตสถิตณแดนเกิงไกลของข้าทั้งหลายได้สมเพลินเจริญสีสุขีเลิงเลิงเทิงเขาเท่านั้นอธิษฐานขอพร สม
พรสุพัฒนาบารมีนาคาผู้มานำสู่
มันหมุนไม่ได้เนาะ มันหมุนไม่ได้ต้องเอากล้องตัวนี้มันยังหมุนหมุนไปหมุนมาได้ เวลาเขาลำเขาก็หมุนไป
สามชุดนะฮะลำลำทั้งหมดสามชุด
สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ